จังหวัดตราดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับกองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและเทศบาลตำบลชำรากภูมิใจเสนอการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมสี่มิติเรื่องเล่าบรรพชนสู่อนุชนรุ่นหลังยุทธการบ้านชำราก ยี่สิบเก้า ปีแห่งความภาคภูมิใจในวันที่ ห้าถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนคีรีเวชรัตนเพียรอุปถัมภ์เชิญร่วมทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ทหารกล้าผู้ล่วงลับชมนิทรรศการและการแสดงชุดพิเศษของเหล่าทหารนาวิกโยธินตื่นเต้นกับการโดดร่มผาดโผนเปิดประสบการณ์ใหม่กับการท่องเที่ยวสามชายร่วมงานวันครอบครัวผู้สูงอายุและพร้อมใจมาเชียร์การประกวดเมนูโดนใจของห้าหมู่บ้านห้ามพลาดกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังพาเมล่าเบลเดนสาวทอร์นาโดเจเน็ตเขียวและก๊อปปี้โชว์อลังการด่วนจองบัตรเที่ยวสามชายได้แล้ววันนี้ณเทศบาลตำบลชำรากหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ชำรากตราด ดอท จี โอ ดอท ที เอช พบกัน ห้าถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนคีรีเวชรัตนเพียรอุปถัมภ์